Get strong.
โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมภู เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2499 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านปางอ่าย ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย บนเนื้อที่ 17 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวา ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมภู เปิดสอน 3 ระดับชั้น คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้น 130 คน แบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษา 30 คน ระดับประถมศึกษา 63 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 37 คน มีพระพุทธวิโมกข์ เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียนคือ ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ คนดีศรีปางอ่าย เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนวิถีพอเพียง สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงิน ชมพู สีน้ำเงินหมายถึง ปัญญา ความรู้ สีชมพูหมายถึง จิตใจงดงาม อ่อนโยน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน ประกอบไปด้วย อักษรย่อ ปอปลา และชอช้าง ครอบด้วยปรัชญาของโรงเรียน และมีเทียนที่จุดไฟบนดอกบัว มีรัศมีที่ส่องแสงประกายงดงาม ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางพัฒนากิติลือ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ที่พร้อมพัฒนาคุณภาพให้ผู้เรียนทุกคนเป็นผู้ที่เก่ง ดี มีความสุข เป็นสถานศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมภูเพียบพร้อมไปด้วยห้องเรียนที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียน พร้อมกับทักษะชีวิต ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลายด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม และพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป
การดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมพูได้ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาและยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยมีเป้าหมายเพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพ ห้องเรียนมีคุณภาพ และส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพ โดยใช้จุดเน้นนโยบาย CR2 Q1 Model ซึ่งดำเนินการตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 ต่อเนื่องมาจนถึงปีการศึกษา 2564 การดำเนินงานประกอบไปด้วยคุณภาพ 3 ด้านได้แก่ โรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ และผู้เรียนคุณภาพ โดยได้ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และบรรลุตามเป้าหมาย ดำเนินงานตามตัวชี้วัดและตัวบ่งชี้คุณภาพ ดังนี้ 1. สภาพแวดล้อมสวยงาม โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมพูได้ดำเนินตามตัวบ่งชี้คุณภาพ โดยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม โรงเรียนมีความสะอาดตลอดเวลา และมีความเป็นระเบียบ มีสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน สะอาด ปลอดภัย สะดวก และมีที่พักผ่อนเพียงพอสำหรับนักเรียน 2. การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมพูได้ดำเนินการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาครบทุกภารกิจอย่างเป็นระบบ ครูและนักเรียนมีอินเทอร์เน็ตเพื่อใช้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล ข่าวสารทางวิชาการจากแหล่งข้อมูลต่างๆ โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมพูมีจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลเพื่อใช้รับส่งข้อมูลข่าวสาร นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์สื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook LINE เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา นอกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ในการศึกษาค้นคว้าและในการสอบกลางภาคและปลายภาค 3. สภาพทั่วไป สะอาด เป็นระบบ หรือ 5 ส โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมพูได้จัดสนามเด็กเล่นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้แก่นักเรียนโดยภายในบริเวณมีความสะอาดร่มรื่นปลอดภัยพร้อมใช้งาน มีอาคารเรียนห้องผู้อำนวยการห้องพักครูห้องปฏิบัติการห้องเรียนพร้อมอุปกรณ์เพียงพอและส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนการเรียนรู้สำหรับนักเรียน มีห้องสุขาของนักเรียนและครูซึ่งมีความสะอาดปลอดภัยต่อผู้ใช้ มีการจัดตั้งธนาคารขยะโดยส่งเสริมให้นักเรียนมีการคัดแยกขยะนำไปขายส่งผลให้มีการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบปลอดภัย โรงเรียนบ้านปางอ่ายห้วยชมพูเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพพร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษาที่พร้อมพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพสู่ชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไป